สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fit to You กันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเช่นเคยกับดิฉันพัชรากันที่มาผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าแฟนคลับของรายการ Fit to You เราทุกคนต่างมีการชื่นชอบเรื่องของการนำประสบการณ์ผู้ใช้ต่างๆ เข้ามาพูดคุยตัวจริงเสียงจริง วันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ Fit to You ของเรามีประสบการณ์จากผู้ใช้จริง ตัวจริงเสียงจริงเลยอ่ะเข้ามาพูดคุยในรายการค่ะ และท่านนี้นะคะนอกจากจะเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าของ New เค ซี Life แล้วนะคะ ยังมีการร่วมทำธุรกิจเครือข่ายนี้ด้วยค่ะ วันนี้เราต้องมาพูดคุยกันนะคะ ว่าการทำธุรกิจเครือข่ายกับ New เค ซี Life รวมไปถึงการนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไปใช้ มีการบำรุงร่างกายยังไงบ้างทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงควบคู่ไปกับการทำธุรกิจ แน่นอนค่ะว่าคุณผู้ชมทุกคนอยากที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ และสุขภาพก็ต้องดีด้วยนะคะ ท่านผู้นี้ค่ะนั่นก็คือทางด้านของคุณนพจันมิตรที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ คุณนพ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ฉายเดี่ยวมาเลยนะคะ คุณนพหลังจากที่เคยออกรายการ
ครับ
Fit to You ของเราไป ตอนนั้นก็มากับปรมาจารย์ณเมืองนนท์ <laughs> วันนี้ฉายเดี่ยวเข้ามาพูดคุยถึงเรื่องของการออกรายการเราไปหน่อยค่ะ
ครับ
ว่าหลังจากที่ออกรายการ Fit to You ไปกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ดีครับก็มีอ่าสมาชิกหรือท่านที่ชมรายการอยู่นะครับ
อ๋ อ ค่ะ
โทรเข้ามาถามผลิตภัณฑ์ หรืออยากใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
โทรเข้ามาสอบถามสายตรงเลยค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่สอบถามอ๋อผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างคะ
ผมก็ได้แนะนำไป แนะนำไป ก็มีอ่า บี วัน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า Fit to You
บี วัน Fit to You
นะครับ เบต้าคูคา
เบต้ากูแคน โอ้โหถือว่า
ครับ
สามตัวนี้เป็นพระเอกนางเอกของ New เค ซี เลยก็ว่าได้นะคะ
อ่าครับน่าจะใช้ควบคู่กันได้
ใช่ค่ะ ควบคู่กันได้ดีเลยถ้าพูดถึงอย่างที่พี่นพบอกไปว่าส่วนใหญ่ก็จะมีสนใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ
นะครับ ครับ
แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ตัวไหนจะใช้ดีใช้เหมาะสม พี่นพก็แนะนำไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างตัวพี่นพเองก็มีการใช้เองด้วย
ใช้เองครับต้องลอง
อ่าใช้ยังไงบ้างคะ บอกคุณผู้ชมเลยค่ะวันนี้
<laughs> อ่าครั้งแรกก็สบู่นะครับ
พี่นพใช้สบู่
สบู่ สบู่ Fit to You
สบู่ อ่าอย่างที่เราเคยคุยกันไปนะคะว่าบางทีเราคิดว่าสบู่
<laughs> ใช่ครับใช่
Fit to You จะใช้ได้เฉพาะสุภาพสตรีแต่ว่าพี่นพเองใช้สบู่ยังไงคะ
อ่าครับ
ใช้ตอนนี้
คือผมชอบทดลอง
อ่าทดลองเลย
นะฮะสบู่
ค่ะ
ใครว่าดีหรือคอลลาเจนอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าดี ผมเป็นคนที่ชอบทดลองนะครับ
<laughs>
อาจจะเป็นผู้ชายคนแรกที่
ค่ะ
รักษา
อืมเอาเลยค่ะทดลองอืม
อ่าบำรุงร่างกาย นะครับต้องการมีสุขภาพอ่าร่างกายที่ดี
ค่ะ
นะครับ แข็งแรง
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากทดลองใช้สบู่ไปก่อน
ก็ กลิ่นหอมนะ
อ่าเรื่องของกลิ่นมาก่อนเลย
อันนี้อาการ อ่าครับกลิ่นหอม
กลิ่นหอมอืม
แล้วก็ มันเหมือนน่าจะตึงๆนะ
หน้าตึงๆไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์เลยไม่ต้องใช้ครีมหน้าเด้งเลยนะคะ
หลังหลังจากใช้ อ๋อไม่ต้อง ผม ผมคิดว่าไม่ต้องนะ
ก็คือก้อนเดียวเอาอยู่ทั้งร่างกายทั้งหน้าตาผิวพรรณ
อ่าครับ ครับ ครั้งแรกใช้รู้เลยครับว่าเออมันจะมี
อ๋อ
อ่าแสบๆคันๆแล้วก็ทำให้หน้าตึง
อืมอืมอืม
นะครับจะเหมือนจะตึง
อ๋อค่ะ
หน้าเราจะตึงรู้สึกได้เลย
ค่ะค่ะ เหมือนกระชับขึ้น
ครับแล้วกลิ่นหอม
อ่า ริ้วรอยต่างๆก็ลดน้อยลงไหมคะ
อ่ามีส่วนนะฮะเมื่อก่อนอ่าใต้ถุงตาผมจะจะหย่อนหน่อย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ อืม
ก็ดีขึ้น
ค่ะพี่นพใช้ยังไงบ้างคะ
กระชับขึ้น
อ่า เช้าเย็นอาบน้ำทุกครั้งเลย
เช้าเย็นฮะ
อืม
บางทีก็กลางวันด้วยร้อนๆทำให้เราอยากอาบน้ำบ่อย
<laughs> อ่า นี่เลยค่ะ
คือ คือเราต้องการกลิ่นหอม
ค่ะ นี่คุณผู้ชมท่านไหนที่ขี้เกียจอาบน้ำบ่อย
ใช่ไหมฮะ
<laughs> แต่พอหันมาใช้ Fit to You ปุ๊บก็สามารถช่วยในเรื่องของการอาบน้ำอยากทำความสะอาดร่างกายมากขึ้นด้วยอีกทางหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นอกจาก Fit to You แล้วอย่างเงี้ยค่ะ พี่นพมีการลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วยไหมคะ
อ่าเบต้าน่าจะ
ค่ะ
ใช้ได้ดีเพราะว่าผม
อ่า
อ่าดื่มเหล้า
ค่ะอ๋อ
บ่อยก็จะให้ไป อ่าบำรุงตับ
อืม ค่ะ
ถ้าดีผมก็จะแนะนำเพื่อน
อืม ตอนนี้ก็กำลังทดลองใช้อยู่ใช่ไหมคะ
ไปเรื่อยๆ กำลังทดลองอยู่ครับ
อ่า
กำลังทดลองอยู่ว่าสุขภาพเราจะดีขึ้น อ่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่พี่นพบอกว่าพี่นพเองก็เป็นคนชอบดื่มนิดหน่อย อ่า แต่ตอนนี้ก็เบาลงแล้วใช่ไหมคะก็เลย
ใช่ฮะ ครับครับ
หันมาดูแลร่างกายด้วยการหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างเบต้าคูแคน ก็อย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมว่าการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทานอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ใช่
ต้องมีการดูแลร่างกายควบคู่กันไปด้วยไม่ใช่ว่าทานเสริมอาหารไปแล้วแต่ว่ายังใช้วิถีชีวิตเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ยังกินเหล้ายังสูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกายทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้
ใช่ครับ
อ่า อย่างพี่นพบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะมาดูแลสุขภาพ เบต้ากูแคนก็ทดลองใช้อยู่
ครับ ครับ
ค่ะ และนอกจากนี้ในเรื่องของการขยายเครือข่ายสินค้าต่างๆ ในสายงานของพี่นพเองตอนนี้มีการขยายไปถึงไหนแล้วคะ
ก็มีหลายท่านมาทดลองนะฮะคือ
ค่ะ
ผมอยู่ที่บ้าน บางคนมาทักนะฮะว่า เอ่อทำไมขาวขึ้น
<laughs> ขาวขึ้นเลยค่ะ
<laughs> แล้วแล้วอ่าแล้วเออทำไมผิวเนียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อผมเป็นคนผิวแห้ง
อื ม ค่ะ
ผมเป็นคนผิวแห้งแล้วหลังจากอาบน้ำเนี่ย
ค่ะ
เรามาขูดขูดดูจะมีขุยขาวๆตามหน้าตามอ่าแก้มอะไรอย่างเงี้ย
เป็นขุยออกเลยใช่ค่ะ อืม
เออพอใช้สบู่ตัวนี้ไปมัน มันคล้ายๆมี
มีน้ำมีนวลมีออร่า
ออร่ามี
ผิวชุ่มชื่นขึ้น
ใช่
อ่า
มันมันเหนียวเหนียวเหมือนใช้อ่าเราทาน
ครีมทาผิวคอลลาเจนต่าง
คอลลาเจนอะไรแต่ครีมทา อ่าทาผิวผมไม่ใช้แพ้
ๆ ไม่ใช้เลยใช้แต่สบู่อย่างเดียว
จะเป็นผดผื่นคัน พอมาใช้ตัวนี้ผดผื่นคันไม่มี
อ๋อ ไม่มีเลยนะคะ
ครับไม่มี
ค่ะ
จะหายยุบ
อืม
นะฮะรู้เลยภายในหนึ่งอาทิตย์นี้รู้เลยว่าเออสบู่
ค่ะ
Fit to You ของเรานี่ใช้ได้
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ พี่นพเองมีการแนะนำสายงานหรือว่าเครือข่ายของสมาชิกที่จะเข้ามาร่วมงานยังไงบ้างคะ ในการขายผลิตภัณฑ์สินค้าต่าง
ครับก็มีหลายท่านที่สนใจว่าเอ่อเข้ามายังไงอะไรยังไงที่อ่าบริษัทนี้อะไรเงี้ย
ๆค่ะ ค่ะ
ผมก็แนะนำบอกว่าให้ อ่ามาติดต่อผมโดยตรงเดี๋ยวผมจะพามา
<laughs> โดยตรงเลย
เดี๋ยวผมจะพามาออกทีวีด้วย
<laughs> ค่ะ
<laughs> พบคุณแตงโมด้วย
อ่า
นะฮะ
มานั่งพูดคุยกันตรงนี้เลยนะคะ
<laughs> ครับ
หลังจากที่พี่นพเองก็เมื่อก่อนก็มากับปรมาจารย์ณเมืองนนท์แต่ตอนนี้โอ้ยมาเองเลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
อ่า
อนาคตต่อไปอาจจะเป็นคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่สนใจติดต่อมาทางพี่นพก็จะมานั่งคู่กันตรงนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
อ่านอกจากนี้ค่ะ ตอนนี้เราได้มีการวางแผนการตลาดเป็นขั้นตอนยังไงบ้างคะของเราเอง
ก็คือใช้ดีบอกต่อนะครับ
ค่ะ
คือผมจะอย่างนี้ส่วนใหญ่ผมจะไม่ขาย
อืม
อ่าสมาชิกท่านแรกๆนะครับผมจะไม่ขาย
ค่ะ
ผมจะแบ่งแบ่งสี่ส่วนแล้วเอาไปทดลองดู
อืม
ถ้าดีกลับมาหาผม
ก็คืออย่างสบู่
ให้เบอร์ให้เบอร์โทรศัพท์กันไว้
ก้อนหนึ่งอ่าเราจะไม่ขายแต่เราจะให้ไปทดลองใช้ก่อน
ครับ ครับ ใช่ครับให้ทดลอง
อืม ค่ะ
คือผมชอบให้ทดลองก่อน
อ่า
นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อกลับมา
ค่ะ
ทางผม
อืม
ก็คือเราก็จะมีสี่แล้วใช่ไหมหนึ่งก้อน
ใช่ค่ะ
อ่านี่แหละคือการขยาย
หนึ่งก้อนก็ได้สี่คนละอ่าแล้วก็ทดทดลอง
ครับนี่คือการขยายตลาดของผม
อืมอย่างที่พี่นพบอกเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะในแผนการขยายตลาดก็คือไม่ขายฉันไม่ขายแต่ฉันให้เอาไปใช้ฟรีเลยทดลองก่อนถ้าคุณใช้ดีแล้วคุณก็ต้องบอกต่อแล้วคุณก็ต้องกลับมานะ
ไม่ยาก ครับ ใช่ใช่
<laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ
บางท่านซื้อสั่งเป็นโหลก็มีครึ่งโหลก็มีเพื่อจะไปขยายต่อ
โอ้โห ค่ะ
ถ้าท่านใดอยากเป็นสมาชิกก็มาสมัครที่
ค่ะ
บริษัทนิว นิวเคซีไลท์นะครับ
อืม
โดยผ่านทางผมเลยก็ได้นะครับมาเป็นทีมผม
ค่ะ อืม
แล้วก็จะพาประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ด้วยสินค้าที่ดีนะครับ
ต่อแล้วตอนนี้ค่ะพี่นพเองสินค้าตัวไหนคะที่ทางด้านของสมาชิกหรือว่าลูกค้านี่สนใจมากเป็นอันดับหนึ่งเป็นพิเศษเลยทางด้านของทีมงานพี่นพเอง
ของผมน่าจะสบู่กับเบต้า
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่า บี วัน ผมยังไม่มีคนทดลอง
<laughs> ยังเป็นหนุ่มโสดอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
เป็นเป็นไม้ครับ
อ๋อ
ไม้ไม้สองปีแล้วก็คือยังไม่มีคนทดลอง
ค่ะ อืม ค่ะ
บี วัน
อ่าดูรายการนี้ไม่แน่นะคะอาจจะอยากจะมีสาวๆมาช่วยพี่นพทดลองก็ได้
อ่าถ้า อ่าท่านใดอยากทดลอง บี วันเชิญนะครับเชิญติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้ถึงบ้านเลยครับ
<laughs> ค่ะอ่า ค่ะ <laughs> ถึงบ้านเลยนะคะ นี่ก็คือก็จะมีการขยายเครือข่ายอย่างที่พี่นกบอกว่าตอนนี้ได้รับผลตอบรับดีก็คือ Fit to You กับ Beta Glucan
ครับ ครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาสุขภาพยังไงไหมคะที่มาปรึกษาเรา
ก็ส่วนใหญ่พักผ่อนน้อยนะ
อืม
พักผ่อนน้อยแล้วก็นี่แหละผิวพรรณแห้งหยาบก้านเป็นสิวเป็นฝ้าแต่รู้สึกว่าสิวจะแห้งนะฮะแห้งเร็วแห้งเร็วมากเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ อ๋อ
ผมเป็นที่นี่
ค่ะเพราะ
สองสามวันแห้งเลย
ยุบเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ยุบเลย เออเพราะว่ามีอะไรนะหญ้า
ดีแพรค่ะ
หญ้ารีแพร์เพราะว่ามีสารที่อ่า
อืม ทำให้กระชับเร็วขึ้นเนาะป้องกันมะเร็งด้วยใช่ค่ะ
ป้องกัน มะเร็ง มะเร็งผิวหนังได้ด้วยหากท่านใดเป็นโรคผื่นคันอยากเกานะครับใช้สบู่
อืม ค่ะ
Fit to You
อ่า
จะไม่คัน
ค่ะ
จะหายคันนะครับผิวพรรณก็จะดีขึ้น
แล้วก็ไม่เกิดแผลอะไรตามมาทีหลังด้วย
ถูกต้องถ้าเกิดแผลก็จะติดเชื้อโรคอย่างที่คุณหมอ
ค่ะ อ่า
ในรายการพูดไปนะครับเชื้อโรคมันมาได้หลายทางนะคุณแตงโม
ค่ะ อยาก ใช่ค่ะ
เห็นไหมคุณหมอบอกว่าห้องน้ำเห็นไหมฮะ
ห้องน้ำมีส่วนสำคัญค่ะแค่การจับอะไรต่างๆ
นี่เรามองไม่เห็น
มือของเราก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้แล้ว
ใช่ครับ ถ้าเราเป็นแผลเล็บเราไปติดเชื้ออะไรมาก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะไปเกาไปอะไรก็
ค่ะอืม
ขอแนะนำให้ใช้ Fit to You ดีกว่า
อ่า
นะครับ
นี่แหละค่ะ นี่จากปากคุณผู้ชายเองเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่ไม่ใช่สุภาพสตรีที่ได้ใช้ แต่เป็นว่าสุภาพบุรุษมาใช้แล้วก็ใช้ดีไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณดีขึ้นกระชับขึ้น
ดีฮะ ใช้ดีบอกต่อ ครับ ครับ
สิวฝ้าต่างๆก็ลดลงอ่า
ครับ
นี่แหละค่ะ ก็เป็น
หน้าตาจะสดใสขึ้นรู้เลยฮะส่องกระจกนี่ยิ้มใส่กระจกได้เลย
หน้าตาสดชื่นขึ้น <laughs> ค่ะ อ่า สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่นพเองฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ ว่าสนใจที่จะร่วมธุรกิจกับพี่นพรวมไปถึงสั่งซื้อสินค้าต่างๆ ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อโทรมาที่เบอร์นะครับน่าจะมีเบอร์โชว์
ค่ะ มีเลยค่ะขึ้นด้านล่างเลย
แล้วก็ โทรมาได้เลยนะครับยินดีให้ความปรึกษา
ค่ะ
คำปรึกษาทุกเรื่องนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงอะไรยังไงผมยินดีที่จะ
ค่ะ ให้คำแนะนำเลย
ให้คำแนะนำ
อืม
ทุกๆท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ หากว่าสนใจผลิตภัณฑ์ของ New เค ซี Life รวมไปถึงอยากจะปรึกษาคำแนะนำการทำธุรกิจต่างๆนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างของพี่นพได้เลยนะคะอย่ารอช้านะคะ
ครับ ครับ
ถ้าอยากจะ fit firm อ่าผิวพรรณดีแบบพี่นพแบบนี้นะคะ ก็ต้องรีบกันหน่อยค่ะ วันนี้ขอขอบคุณพี่นพมากที่เข้ามาพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ช่วงหน้านะคะยังอยู่ต่อกับคุณหมอณัฐีรื่นกลิ่นค่ะ กับการตอบปัญหาสุขภาพกับรายการ Fit to You ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ